เอ้ยจัดโต๊ะแป๊บกล้องกล้องกล้องโป้งชึงจริงจริงจริงโป้งจริงเตะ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  ตาดาดาดาใช่แป๊บ มีอะไรมาโชว์ท่านผู้ชมวันนี้ เขาก็แจ่มดูมันคืออะไรนะผม นี่ ต้อง stone button ติด ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้ก็ไม่ใช่ โอ้โห ตรงนี้แน่นอน เฮ้ยท่านผู้ชมดู โอ้โห อีกทีดี โอ้โห เนียนกริบเนียนกริบเนียนปิ้วปิ้ว โอ้โหสุดยอดแล้วผมประมาณนี้ ลองไปดูโอ้ยสุดยอดจริงๆเลยกล่องเก็บของเต็มเลยนะเนี่ย Intro มา
One more. Yeah.
Every day I got some fly shit on, keeping all black outfit on. I already bagged most of the chicks that you out here trying to.
ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ผมผู้ในช่องของ phuplays นะผมก็วันนี้ก็จะมาสอนทำประตูกลไกลับอย่างนี้นะผมประตูกลไกลับ ประตูกลลับ ใช่แล้ว นี่นะผม ประมาณนี้เลยนะผมกลไกไม่มากนะผมง่ายๆ โอ้ท่านผู้ชมทำได้แน่นอนนะผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูไอเทมที่ต้องใช้นะผม มีแค่นี้นะผมมีแค่1 2 3 4 5 6 7 7ชิ้นนะผม ประมาณนี้มีแค่นี้เลยนะผมก็ ทำเลยนะผมโอเคก็ที่ผมจะใช้นะผมมีบล็อกก็ได้นะผมท่านผู้ชมแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะผมแล้วก็เป็น redstone repeater นะผม observer นะผม redstone dust แล้วก็ sticky piston แล้วก็เป็นบล็อกอะไรก็ได้นะผมก็คือแล้วแต่ท่านผู้ชมนะผมท่านผู้ชมจะชอบแบบบล็อกที่มันขยับได้นะผมอย่างเป็นพวก โต๊ะ craft อะไรเงี้ยนะผมมีอะไรบ้างที่มันขยับได้ก็มีพวกบล็อก ไอ้พวกเนี้ยนะผมที่มันขยับได้อะที่มันสามารถแบบ ใส่ sticky piston แล้วสามารถขยับไปมาได้นะผมได้เหมือนกันแล้วก็เป็นปุ่มสุดท้ายนะผมมีแค่นี้นะผมก็ อยู่ที่ท่านผู้ชมนะผมว่าท่านผู้ชมจะใช้เป็นอะไรนะผมในการแบบจะทำแบบ เป็นแบบกลไกมันนะผมบล็อกหมายถึงบล็อกตรงนี้นะ ประมาณนี้ก็เดี๋ยวเรามาหาพื้นที่เลยนะผม ท่านผู้ชมยังไม่ต้องสงสัยนะผมทำไมมันเปลี่ยนไปอีกแล้วนะผมก็คือผมเพิ่งลง Windows เมื่อเช้านะผมโอเคมาเริ่มทำกันเลยนะผมก็ให้เราหาพื้นที่นะผม3 คูณ 5นะผม ขุดด้านหน้าเอานี้เอาอย่างนี้แล้วกันนะผมท่านผู้ชมก็คือตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมผมเอาทางเข้าไปตรงเนี้ย เข้าไปตรงนี้ผมก็ขุดด้านหน้าผมเลย3บล็อก1 2 3อย่างนี้ใช่ไหม3บล็อกแล้วก็ยาวด้านหลังเนี่ย5บล็อกนะผมก็รวมบล็อกนี้ก็เป็น1 2 3 4 5นะผมเป็นอย่างนี้นะผมแล้วก็ขุดเลยปั๊บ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  แหมผมพลาดผมลืมเอาการพลาดมา นี่ประมาณนี้นะผมนี่นะผม3คูณ5ด้านหน้าคือ3นะผมแล้วด้านหลังยาวไปด้านหลัง5นะผมแล้วก็ขุดลงไปนะผม3บล็อกอันนี้ก็เป็น1 2แล้วก็3นะผมแล้วก็ขุดเลยนะผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บดีนะมันไม่กว้างนะผมถ้ากว้างนี่คือต้องดีดนิ้วทานอสเลย ประมาณนี้นะผมเนี่ย ประมาณนี้โอเคเรามาเริ่มทำกันเลยนะผมก็ให้ตอนแรกนะผมใช้ stick อย่างที่ผมว่านะผมไอ้บอกก่อนตรงนี้เป็นทางเข้านะผมอย่างแรกก็คือใช้ sticky piston นะผมวางตรงนี้ ลองนึกภาพในทางเข้านะผมเดินลงมานี่นะผมวางตรงนี้1 2นะผมแล้วก็วางข้างๆอย่างนี้นะผมมันจะเป็นรูปอย่างนี้ โอเคนะผมมันไม่ง่ายเอ้ยมันไม่ยากนะผมท่านผู้ชมทำพร้อมกันเลยก็ได้นะผมอย่างนี้นะผม แล้วก็ให้เอาบล็อกที่ท่านผู้ชมเตรียมไว้นะผมคือบล็อกที่ขยับได้นะผมอะไรก็ได้นะผมวางอย่างนี้นะผมยังเนี่ยคล้ายๆกับตรงนี้เลยนะผมที่เป็นแบบโต๊ะคราฟอย่างนี้นะผม แล้วก็ ให้เราเอาบล็อกนะผมวางบนนี้นะผมวางบล็อกอะไรก็ได้ที่เราหาเตรียมมานี้นะผมมาวางตรงนี้ แล้วก็ให้เราเอา observer นะผมหันขึ้นนะผมให้มันหันขึ้นอย่างนี้แล้วก็ใส่เป็น redstone repeater นะผมด้านล่างอย่างนี้ จะขยับหรือไม่ขยับก็ได้นะผมแล้วแต่เราเลยแต่ผมก็ขยับไว้สักเกียร์4นะผมแล้วแต่เรานะผม แล้วก็ให้เราเอาบล็อกปิดตรงบล็อกบง observer นะผมเวลามาทำงานมันจะได้แบบเชื่อมกันนะผมท่านผู้ชมงงไหมเดี๋ยวผม test ให้ดูตรงนี้ เห็นไหมนะท่านผู้ชมประมาณนี้มันประมาณนี้เลยคือถ้าท่านผู้ชมเหมือนผมอ่ะคือถูกต้องนะผม ประมาณนี้นะผมกดอีกทีกดอีกที กดอีกทีกดอีกที ประมาณนี้นะผมก็ เมื่อเราทำแบบนี้เสร็จแล้วนะผมเดี๋ยวให้ดูไกลๆ อุ๊ยอีกแล้วนะให้ดูไกลๆนะผมประมาณนี้ โอเค แล้วก็ให้เรามาอยู่ตรงด้านหลังนะผมด้านหลังตรงนี้นะผมด้านหลังเนี่ยแถวแถว observer ตรงนี้นะผม แล้วก็ให้เราเอาredstone repeater นะผมวางอย่างนี้นะผมวางตรงนี้วางตรงนี้ครับมันจะชิดๆกันตรงนี้นะผม แล้วให้ เอามาสุดเลยนะผมนี่เอ้ยสุดนี่อย่างนี้นะผมแล้วก็ให้เราเนี่ยขุดไปตรงบล็อกด้านหน้าตัว redstone repeater ตรงนี้นะผมและใส่เป็น sticky piston นะผมอย่างนี้แล้วก็ใส่บล็อกอะไรก็ได้ที่เราเตรียมไว้นะผมเปิดเข้าไปแล้วก็ใส่เป็น redstone repeater นะผมที่สำคัญนะผมตรงนี้อย่าขยับทั้งสิ้นนะผมให้มันอยู่เหมือนเดิมของมันนะผม สำคัญมากๆตรงนี้นะผมไม่งั้นมันจะติดนะผมเดี๋ยวผมลองให้ดู อย่างนี้ อันนี้ดูอันนี้แบบดูไม่ขยับนะ เห็นไหมท่านผู้ชมอันนี้มันจะแบบขึ้นมาอยู่ตรงนี้เลยนะแต่เราลองขยับ ดูนะดูนะกดคลิกดี เห็นไหมมันจะไม่อยู่ตรงนี้นะผมลองขยับอีก เห็นไหมท่านผู้ชมมันเป็นอย่างเงี้ย ก็เลยต้องแบบเป็นห้ามขยับนะผมถ้าไหน เห็นไหม เห็นไหมมันจะอยู่ตรงนี้นะผม แค่นี้แล้วผม แล้วก็อันสุดท้ายนะผม ก็ตรงนี้ ตรงนี้นะผมให้เราขึ้นมาอยู่ด้านหน้านะผมที่เราจะทำทางเข้าตรงนี้เหมือนเดิมนะผมและให้วางนะผมsticky piston นะผมวางตรงนี้มันจะตรงกับแถวนี้นะผมแถวตรงเนี้ยแถวตรงเนี้ยไม่ตรงกันนะผมแถวนี้ นี่วางอย่างนี้นะผมก็ให้มันลอยอยู่ตรงนี้นะผม นี่เห็นไหมไม่ตรงกันนะผม นี่โอเค แล้วให้เราวางบล็อกของเรานะผมไปปื๊ดอย่างนี้ แล้วก็ลงมานะผมแล้วก็วาง sticky piston นะผมปื๊ดอย่างนี้ แล้วก็วางบล็อกของเราปื๊ดอย่างนี้นะผม นะมันจะได้เป็นหน้าต่างอย่างนี้นะผมsticky piston นะผมบล็อกของเรา sticky piston แล้วก็บล็อกเนี่ยผมช้าๆนะผมช้าๆประมาณนี้ ให้ดูด้านล่างอีกทีนะผม ประมาณนี้นะผมท่านผู้ชม โอเค แล้วก็นะผมให้เรามาตรงนี้นะผมอยู่ตรงด้านหลังนี่นะผมแล้วก็ว่า observer นะผมวางอย่างนี้ คือวางใต้ตรง redstone ตรงนี้เลยนะผมเอ้ย redstone นะ sticky piston ตรงนี้นะผม จะมืดอีกแล้ว เอา เอา นี่แน่นี่นะผมวางตรงนี้นะผมมันจะได้ตรงนี้พอดี แล้วก็ให้ทำการวางบล็อกตรงนี้นะผม เนี่ยมันจะได้พอดีตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็วาง redstone dust ตรงนี้นะผม นี่แค่นี้นะผม แล้วก็มาที่ตรงนี้นะผมลงมาให้วาง observer นะผมวางตรงนี้ คือตรงนี้นะผมมันจะอยู่ตรงใต้ตัว observer ตัวนี้พอดีนะผมนี่ตรงนี้พอดีนะผมเห็นไหมมันจะว่างตรงนี้นะผม แล้วก็ให้เราเนี่ย วางบล็อกอย่างนี้นะ วางบล็อกตรงหน้า observer เนี่ยเพื่อวาง redstone dust นะผมเปิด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  เดี๋ยวก่อนหน้านั้นนะผมขอตัดวงจรแป๊บนึงนี่นะ เห็นไหม เนี่ย ประมาณนี้ผมให้โชว์ให้ดูนะถ้าทำแบบนี้ได้ก็คือว่าถูกต้องนะผมก็ทำตามด้านล่างเลยนะผมด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ทำนี่เรียบร้อยเดี๋ยวก็ลอง test ดูนะผมปึ๊ด นี่นะผมแค่นี้ผมง่ายๆมากโอ้โหโคตร very easy นะผมทุกคนทำได้แน่นอนนะผมไม่ได้ยากเกินความสามารถท่านผู้ชมแน่นอนนะผม แล้วก็ปึ๊ดอีกที ประมาณนี้นะผมไม่มีอะไรมากเลยโอเคเดี๋ยวเราก็ลองวาง ผมจะใช้เป็นบล็อกอันนี้เหมือนเดิมแล้วกันนะผมเป็นตัวอย่าง แล้วก็ปิดไปเลยแล้วแต่เรานะผม ทางนี้เป็น นี่ อุ้ยตรงนี้มันอุ้ยผมเผลอตีบล็อกตรงนี้ ขอลองนะผมรู้สึกจำไม่ได้ อ๋อตรงนี้ไงท่านผู้ชมได้ละนี่ แล้วก็ปิดอย่างนี้ ตรงนี้นะผมมันจะแบบดูแบบ ตรงนี้ผมแนะนำให้เราเอาบล็อกนะผมมาวางทับไว้ เอาเป็น furnace แล้วกันนี่นะผู้ชม แล้วก็ตกแต่งตามสไตล์เรานะผม ตามสไตล์เลยนี่ อุ้ย นี่นะผมส่วนด้านหลังที่เป็นอย่างนี้นะผมก็ปิดทับได้เลยนะผม นี่ ประมาณนี้นะผม จะทับด้านหลังที่จะทำกว้างเท่าไหร่ก็ได้นะผมก็คือมันเป็นห้องลับไงนะผมท่านผู้ชม นี่ตรงนี้ปิดไปเลยก็ได้นะผมเหมือนจะให้แบบเปิดประตูลับแล้วก็เลี้ยวมาไปได้เลยแล้วแต่ละออกแบบนะผมได้หมดแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะผม เดี๋ยวปิดเลย ปึ๊ด ประมาณนี้นะผมแล้วผมให้ดู นี่นะผมที่ผมทำ เผื่อท่านผู้ชมอยากทำตามนะผมประมาณนี้ อันนี้คือ dropper นะผม นี่นะผมประมาณนี้ ด้านในก็เป็นห้องเล็กๆนะผมแล้วแต่เราออกแบบเลย ประมาณนี้ พื้นนะผมพื้นก็เป็นพื้นไม้ธรรมดา ใช้งานเสร็จก็กลับนะผมประมาณนี้ คือเข้าทางเดียวออกทางเดียวนะผม ยกเว้นแต่ท่านผู้ชมจะทำทางออกไว้ด้านหลังอีกอันนะผม โคตรเฟี้ยวอ่ะท่านผู้ชม โอเคนะผมก็ประมาณนี้สำหรับคนที่อยากจะทำนะผมมันไม่ได้ยากเกินความสามารถท่านผู้ชมแน่นอนนะผมมันง่ายมากนะผมโอเคประมาณนี้คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนไปเจอในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมนะครับท่านผู้ชม ติดอยากจะให้ผมทำอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะผมอ่านทุกคอมเมนต์นะผมหรืออยากจะคุยเล่นอะไรก็ได้นะผมก็ไป ดูเหมือนกันแล้วก็ไปคุยเล่นเหมือนกันนะผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะผมก็สามารถคุยกันเล่นได้ปกตินะผมไปแล้วครับผมไว้เจอในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมนะครับบ๊ายบายนะผมใครที่สนใจในการ สร้างนะผมต่างๆก็สามารถกลับไปดูในช่อง channel ผมได้เลยนะผมโอ้ไปจริงๆแล้วไปแล้วจริงๆแล้วโอ้ยรอบ3ละไปแล้วผมไปแล้วไป